หลังสองหนึ่งศูนย์แล้วขึ้นไปอีกแล้วฮะรอโดดที่คูณสองอย่าละสายตานะเดี๋ยวเลยแล้วมันจะระเบิดนะคูณสองกดโดดลงมาแล้วแล้วบวกไปอีก หกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะเป็นไงฮะจากทุนยี่สิบบาทนะครับ สวัสดีครับแล้ววันนี้เราอยู่กันในเกมจรวดที่ผมสัญญาเลยว่าจะไม่ทำให้คุณปวดกระบาล กับทุนที่น้อยแสนน้อยแบบลักตังแม่มาเล่นด้วยตังติดตัวเพียงยี่สิบบาทกับการขึ้นจรวดในครั้งนี้และนับถอยหลังสองหนึ่งศูนย์และจรวดพุ่งขึ้นไปแล้วครับและสังเกตเลขด้านบนให้ดีอย่าละสายตาเพราะคูณสองคุณต้องรีบโดดก่อนที่ลาภมันจะหายไปแต่จรวดยังไม่หยุดพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆคูณหกคูณเจ็ดไม่หยุดคูณเก้าคูณสิบก็ยังไม่หยุดนะใครใจแข็งผมบอกเลยว่าแม่งตังเต็มกระเป๋าฮะและตอนนี้ขึ้นไปคูณสามสิบคูณสี่สิบคนทยอยโดดกันลงมาและระเบิดไปแล้วที่คูณแปดสิบรับเละเทะใครใจแข็งแต่ถ้าใครอยากได้ชัวร์แบบไม่มั่วนิ่มให้โดดที่คูณสองตามสูตรของนิวอาร์มสตรองที่วิเคราะห์มาแล้วว่าตังจะไม่พ่องจากกระเป๋า ตอนนี้ทุนยี่สิบของผมก็เพิ่มพูนทวีคูณมาเป็นสี่สิบบาทและโดดขึ้นจรวดในรอบนี้ผมจะโดดที่คูณสองตามแผนของนิวอาร์มสตรองเหมือนเดิมครับ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งและเตรียมตัวขึ้นอย่าใจลอยคอยนานคูณสองให้รีบโดด สังเกตเลขคูณกลางจอให้ดีนะฮะคูณสองให้รีบโดดอย่าใจลอยคอยนานเพราะเดี๋ยวแม่งระเบิดแล้วจะซวยกันหมดฮะและพูดไม่ทันขาดคำก็ระเบิดไปแล้วฮะแต่เรายังดีที่โดดที่คูณสองนะฮะบอกแล้วว่าเกมมันแจกง่ายถ้าไม่ควายโลภมากนะฮะมาถึงตาต่อไปเราก็เพิ่ม bet ไปเป็นแปดสิบบาทเลยฮะไม่ต้องเสี่ยงดวงไม่ต้องลุ้นอะไรมากฮะโดดที่คูณสองยังไงก็ได้ยังไงก็กินเต็มฮะ ตอนนี้พี่เพิ่ม bet มาเป็นแปดสิบบาทเจ้า bet ที่เพิ่มมานี่ก็มาจากที่เรากินมันได้นั่นแหละฮะไม่ได้ลงทุนเพิ่มมากมายอะไรเลยฮะเราขึ้นไปแล้วคูณสองโดดเหมือนเดิมบวกมาอีกหนึ่งร้อยเก้าสิบหกบาทโดยปราศจากการเสียเงินเพราะถ้านั่งจรวดเพลินมันจะพาสิ้นชีพ และถ้าใครสนใจเกมง่ายๆแบบควายนั่งยิ้มอีกช่องทางในการหาเงินเพียงแค่นั่งเพลิดเพลินไปกับหมู่ดวงดาวที่จรวดจะพาขึ้นไปก็ทักพี่มาได้เลยครับและตานี้จรวดขึ้นไปแล้วฮะขึ้นไม่ทันนะแต่ไม่เป็นไรฮะเพราะบางทีเจ้าจรวดนี่มันก็แสดงความจันไรออกมาอย่างนี้ครับ ไปกันต่อฮะเพราะพี่มันพอไม่เป็นนะที่เบ็ดหนึ่งร้อยหกสิบบาทฮะตาต่อไปฮะแล้วขึ้นจรวดไปเลยฮะ โดดขึ้นไปแล้วฮะรอจรวดขึ้นนะแปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งแล้วขึ้นไปแล้วฮะขอแค่โดดให้ทันไม่ต้องรอให้ถึงพระจันทร์ก็พอฮะนี่คูณสองแล้วก็โดดเลยฮะโดดลงมาอย่างนี้ฮะแล้วระเบิดไปแล้วบวกมาอีกสามร้อยห้าสิบหกบาทฮะเป็นไงฮะ พี่บอกแล้วฮะว่ามันโคตรคุ้มแบบที่ไม่ต้องมานั่งกุมขมับฮะจากทุนแค่ยี่สิบบาทนะฮะย้ำอีกครั้งนะว่าจากทุนแค่ยี่สิบบาทตอนนี้พี่เพิ่มเบ็ดมาเป็นสามร้อยยี่สิบและโดดขึ้นจรวดไปอีกรอบนึงแล้วฮะ ต้องบอกว่ายุคนี้นาทีนี้ไม่มีเกมไหนง่ายไปกว่าเกมนี้แล้วฮะ ถ้ายังไม่ลองมาเล่นก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะแล้วตานี้บวกมาอยู่หกร้อยเก้าสิบเจ็ดบาทเห็นไหมฮะ ขึ้นจรวดกันต่อยาวๆฮะบวกเบ็ดมาเป็นหกร้อยสี่สิบบาทและโดดขึ้นยานไปได้เลยฮะอย่าลืมแผนเดิมของเรานะโดดที่คูณสองฮะสูตรนี้เท่านั้นนะ กับเจ้าจรวดน้อยคอยรักที่เตรียมขึ้นอยู่ตอนนี้ครับหนึ่งศูนย์ขึ้นไปแล้วฮะตอนนี้ขึ้นไปแล้วฮะคูณหนึ่งคูณสองแล้วให้โดดเลยนะฮะคูณสองให้โดดแล้วโดดลงมาแล้วบวกไปอีก หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาทนะอะไรมันจะง่ายขนาดนี้มีเกมไหนที่ง่ายขนาดนี้อีกคงไม่มีแล้วล่ะครับ และยังคงไปต่อเรื่อยๆถ้าไม่เมื่อยกระโดดขึ้นยานไปอีกครับตานี้เพิ่ม bet มาเป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ บาทนะและโดดขึ้นยานไปแล้วรอนับถอยหลังเหมือนเดิมฮะที่เพิ่มเติมคือตังในกระเป๋าเท่านั้นนะไม่มีเสียแน่นอนนะนับถอยหลังแล้วขึ้นไปอีกรอบหนึ่งแล้วฮะตอนนี้นั่งจ้องให้ดีแล้วโดดที่คูณสองนะจากยี่สิบบาทตอนนี้เพิ่มมาอีก สามพันห้าสิบเก้า บาทนะรวมกับทุนเดิมที่ได้มานะดูฮะ ถ้ายังแตกอย่างนี้ก็ไปต่อกันได้ยาวๆฮะเพิ่ม bet ขึ้นไปอีกฮะเป็น สองพันห้าร้อย บาทฮะกดเพิ่มไปเลยฮะ สองพันห้าร้อย บาทฮะโดดขึ้นจรวดไปได้เลยฮะ ไม่ต้องรุนอะไรกันให้วุ่นวายฮะรอโดดที่คูณสองเท่านั้นละและนับถอยหลังสอง หนึ่ง ศูนย์แล้วขึ้นไปอีกแล้วฮะรอโดดที่คูณสองอย่าละสายตานะเดี๋ยวเลยแล้วมันจะระเบิดนะคูณสองกดโดดลงมาแล้วแล้วบวกไปอีก หกพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะเป็นไงฮะจากทุนยี่สิบบาทนะครับ และในวันนี้พี่ก็รับไปหน่อๆที่ เจ็ดพันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า บาทจากทุนเพียงยี่สิบบาทสำหรับใครที่อยากจะรวยง่ายรวยเร็วแบบนี้อย่าลืมทักพี่มานะฮะ สำหรับวันนี้พี่ต้องขอตัวไปกดตังค์ใช้ก่อนสวัสดีครับ